เป็นลูกแก้วฟ้าครับ
ก็คืออ๋อไผ่คือเป็นลูกของแก้วฟ้า
ครับ
อ๋อแต่นี้นะคะคือสรีระของเขาเหมือนทางแก้วฟ้าเหมือนกันนะคะนี่
ครับ
สรีระของเขาความใหญ่ของเขานี่ประมาณเท่าไหร่แล้วคะพี่มิตรตอนนี้
171 72นะครับ
ค่ะเรามาชมพ่อพันธุ์ของมิตรเกษตรยนต์กันบ้างนะคะซึ่งตัวนี้นี่คือไม่ธรรมดาจริงสรีระความหล่อเขามีมากเลยนะคะอย่างตัวนี้ค่ะพี่มิตรชื่ออะไรคะพี่มิตรตัวนี้
เจ้าของเก่าเขาเรียกไอ้ชื่อว่าไผ่ครับ
ไผ่
ครับ
ก็คือเรียกไผ่มาตลอดเลยใช่ไหมคะ
ก็เรียกกันมาติดปากมาตลอดครับ
อันนี้คือมาเอามาเป็นพ่อพันธุ์ของคอกเราเลยใช่ไหมคะพี่มิตรตัวนี้
ใช่ครับ
เราไปเจอเขายังไงอะคะพี่มิตรเล่าประวัติตรงไผ่ให้นิด
อ๋อไปเจอที่ อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยมีพรรคพวกกันชื่อชัยครับขวัญชัยเลี่ยมมาศนะครับ
ค่ะ ก็ไปเจอเขาแล้วเรานี่ได้มีการไปดูไปอะไรมาก่อนไหมคะพี่มิตร
ครับ เขาก็พาไปเที่ยวดูว่าเขาจะขายพอไปเห็นที่แรกก็ชอบแล้วครับ
ค่ะ
ทีนี้แต่ยังตกลงราคากันไม่ได้
ค่ะ
ก็ผ่านไปอีกสักเดือนนึงแต่ผมก็พูดทิ้งท้ายว่าถ้าจะขายให้โทรมาหานะ
ค่ะ
ประมาณเนี้ย คราวนี้ประมาณสักเดือนนึงเขาก็เลยโทรมาหาผมพอโทรมาหาผมเตรียมรถไปเลยเตรียมตังอะไรไปพร้อมกะว่า
อืม ค่ะ
วันนี้น่าจะซื้อกันได้
มีความชอบแล้วเราเห็นอะไรในตัวไผ่คะคืออยากได้มากๆเลยอะค่ะพี่มิตร
อ๋อ โอ้โหเห็นที่แรกแบบมันสวยครับ
ค่ะ
ขาตั้งลักษณะหนังย่นผิวเหลือง
อืม
เป็นลูกแก้วฟ้าครับ
อ๋อไผ่คือเป็นลูกของแก้วฟ้าแต่นี้นะคะคือสรีระของเขาเหมือนทางแก้วฟ้าเหมือนกันนะคะนี่ความใหญ่ของเขานี่ประมาณเท่าไหร่แล้วคะพี่มิตรตอนนี้
ครับ ครับ 171 72นะครับ
โอ
ความสูงนะครับ
้ ค่ะ
4 ปี 4 เดือน
อืม นี่นะคะความหนาของเขาคือเราก็ปล่อยตามกับเพศเมียตามธรรมชาติบ้านๆอย่างนี้เลย
ครับตามธรรมชาติเลยครับ
อ๋อ
ปล่อย
แล้วตอนนั้นนี่ที่เราไปเห็นอย่างเงี้ยค่ะพี่มิตรตอนนั้นที่เราไปดูไปอะไรเงี้ยชอบแล้วเขาขายมาราคาแพงไหมคะตอนนั้น
ไป ซื้อแม่กับลูกมา130,000ครับ
ฮะ
130,000
กี่ปีแล้วคะพี่มิตร
อ๋อนี่ก็ อายุนี่ก็4 ปี 4 เดือนก็ประมาณ3 ปีกว่าครับ3 ปีครึ่งได้ประมาณเนี้ย้
โอ โชคดีมากเลยค่ะถ้า
เพราะว่าตอนไปซื้อเขาประมาณ10 เดือน
โอ้อ๋อ
ประมาณ10 เดือน
โห 10 เดือนแล้วตอนนี้แค่4 ปีกว่าๆโอ้โหป้าสูงขนาดนี้สูงกว่าพี่เต๋ออีกอะสูงกว่าพี่เต๋อเยอะ
ครับ ก็
เออ
น่าจะสมดุลนะ
เขาสูงกว่าแม่อีกนะคะแม่โอ้โหสูงมากตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก
ครับ เป็นควายที่ว่า ดูแล้วมันสบายตาครับดูมันสมดุลดีครับ
ค่ะ ดูหน้าตาของเขานะคะดูนี่แข้งขาของเขาใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยลำตัวเขานี่ไปทางพ่อเขาเหมือนกันนะคะในหน้าตา
ครับครับตรงเดียวนะครับคล้ายๆครับ
สรีระยาวเหมือนกันเลย
ครับ
พ่อพันธุ์ที่ดีนี่เราไปเห็นตอนนั้นนะเราเห็นแค่ช่วงอายุเขาสั้นๆ10 เดือนอย่างเงี้ยค่ะพี่มิตรแล้วเราคิดยังไงว่ามันสามารถไปต่อได้แบบอีกไกลอย่างเงี้ยค่ะพี่กว่าจะได้มาอย่างเงี้ยค่ะพี่เพราะว่าช่วง10
ครับ
เดือนนี่หนูมองว่ามันก็ยัง ยังออกไม่ชัดเจนนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
คือแววมันออกเลยครับว่าควายตัวนี้จะต้องออกมาทางที่ดีครับ
ค่ะ
คือหนังย่น
ค่ะ
สูงโครงสร้างดีหน้าตาหล่อ
อืม อืม
ลำตัวสมดุลตั้งแต่เล็กครับ10 เดือนนะครับ
ก็คือ10ช่วงถ้าเขายังเด็กๆเงี้ยคือดูผิวของเขาใช่ไหมคะว่าผิวต้องย่นอะไรอย่างเงี้ยเขาสามารถจะขยายได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทริคนะคะนี่เพราะว่าบางคนอย่างหนูมองแบบ10 เดือนอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยควายมันเรายังมองไม่ออกว่าเขาจะไปขนาดไหนหนูก็มองทางด้านพันธุกรรมก่อนเลยอย่างที่พี่มิตรบอกคือผิวของเขาจะต้องย่นหน่อยเพื่อที่จะขยายอะไรเงี้ยสามารถเจริญเติบโตได้ดีอย่างเงี้ยเหรอคะพี่
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเขาก็เจ้าของเดิมเขาก็บอกว่าเป็นของลูกของแก้วฟ้าอย่างเงี้ยเหรอคะพี่
ครับ
โอ้
ครับ
โหแต่สูงมากเลยนะคะเนี่ยช่วงหลังนี่ช่วงสรีระบั้นท้ายของเขาพี่เต๋อ
หมดเวลาครับ
<laughs> พี่เต๋ออยากทดสอบแล้วเขาบอกว่าพ่อพันธุ์ที่นี่เราต้องดูตรงจุดตรงไหนต่อค่ะพี่มิตร
พ่อพันธุ์ที่ดีก็คือการจ่ายลูก
ใจลูก
ครับจ่ายลูก แล้วก็นิสัย ก็องค์ประกอบสำคัญของพ่อควายนะครับ
ค่ะ
มันก็บางตัวก็ดุหรือว่านู่นนี่การดูแลลำบากอะไรประมาณนี้ครับ
เรามีลูกของไผ่นี่ประมาณกี่ตัวคะณปัจจุบันที่คอกของเราค่ะพี่
เพิ่งจะได้ลูกเขาครับได้ประมาณสัก10 กว่าตัวเองครับ
โอ้ไม่พึ่งแล้วนะคะเนี่ย10
ครับ
กว่าตัวนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะแล้วอย่างนี้เราเห็นลูกของเขาแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่มิตร
โอ้ออกมาทางที่ดีครับ
ค่ะ
ครับครับ
ณปัจจุบันนี้คือลูกของเขานี่10 กว่าตัวนี่คือเพิ่งออกมาหรือว่าเริ่มมีการแบ่งจำหน่ายไปมั่งแล้วอะค่ะพี่มิตร
อ๋อตัวแรกขายไปตัวแล้วครับ
ค่ะ
ตัวแรกขายไปตัวแรกเลยอ่ะ
ค่ะลูกของไผ่ตัวแรกเลยค่ะเพศผู้หรือเพศเมียค่ะพี่
ครับ เพศผู้ครับ
ขายไปนี่ราคาแรงไหมคะพี่ตอนนั้น
ขายไปเมื่อเดือนกันยาเลยครับขายไปสัก150,000 150,000
โอ้โห
โตครับนั่นก็โตครับสูง
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เกิน165แน่นอนตัวที่ขายไปนะ
ค่ะ โอ้แต่ตัวนี้เขาสูงจริงๆนะคะไผ่สูงมากเลยนะคะนี่เมื่อกี้เห็นคุณแม่เห็นลึงของเขาโผล่ออกมาเหมือนเขาเหมือน
ครับ
รู้เลยว่าจะต้องมีการผสมพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยคือติดง่ายเลยไม่ใช่ไหมคะพี่มิตรตัวเจ้าไผ่
ครับทับติดเลยติดเลยครับ
เขาจ่ายลูกมาส่วนมากจะเป็นเพศผู้หรือเพศเมียคะพี่
โอ้ได้ตัวเมียมามากหน่อยครับ
โอ
ได้มา 8 ตัวครับ
้ แล้วสรีระนี่มาทางพ่อไหมคะ
ทางพ่อครับ
ทางพ่อมาเลยเหรอคะเพศเมียอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่
ลำตัวหน้าแข้งขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้โห
ครับ ครับ
ตัวใหญ่มากพี่เต๋ออย่างชาวบ้านอย่างเงี้ยค่ะพี่เขาได้มาให้ไผ่ได้ผสมจริงกันบ้างไหมคะพวกชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเปิดรับตรงจุดตรงนี้ด้วยไหมคะพี่
<laughs> อ๋อมีครับ มีครับ
มี
แล้วผมก็ให้เขาตรวจเลือดตรวจเชื้อหมันเชื้อแท้งอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อแสดงว่าพี่ก็เปิดรับผสมอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
เราคิดค่าบริการรับผสมอย่างเงี้ยคือเราคิดยังไงอะคะพี่
ก็ ก็ดู ว่าเขาทับเสร็จแล้วกลับหรือว่าเอามาทิ้งไว้
อ๋อ
รอให้แบบ ผ่านสองรอบไปแล้วแล้วก็เอากลับประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ เอาก็คือที่ข้อของพี่มิตรคือเท่ากับว่ามาเช้าเย็นกลับหรือว่าจะค้างคืนที่นี่ก็ได้
ใช่ครับ
แล้วแบบอย่างไปเช้าเย็นกลับนี้เราคิดยังไงอะคะพี่
ก็ประมาณ 4,000 5,000 ประมาณนี้ครับ
ประมาณ4,000 5,000
ครับ
แล้วถ้าค้างคืนนะคะคือแบบรอจนแบบผสมติดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะพี่
อ๋อหมายถึงว่ามาทิ้งไว้เลยแล้วก็
ใช่ใช่อะค่ะ
ผ่านรอให้ทับไปแล้วผ่านสองรอบอะไร
ใช่รอการตรวจอะไรอย่างเงี้ยว่า
อ๋อ
ติดชัวร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เราคิดยังไงอะคะพี่อย่างเงี้ยมีโครงการแบบนี้ไหมคะพี่
มีมาแล้วครับ
มีมาแล้ว
มีมาแล้วครับ
แล้วเราคิดยังไงอะคะพี่มิตรตรงจุดตรงเนี้ยค่ะเผื่อสนใจในตัวไผ่อย่างเงี้ยค่ะอยากจะมาให้ไผ่ผสมอย่างเงี้ยค่ะเราคิดยังไงอะคะพี่แบบค้างคืนแบบผสมจนติดอย่างเงี้ยค่ะอาจจะ1 เดือน15 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ก็ประมาณแม่ละ 7-8 พันประมาณนี้ครับ
อ๋อต่อแม่
ต่อแม่ครับ
อ๋อคือค่าอาหารอะไรอย่างนี้เรา support เองดูแลเองใช่ไหมคะพี่หรือว่าเจ้าของควาย
ใช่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 รวมหมดแล้วครับรวมหมดแล้ว
อ๋อ แต่แม่คือเราคิดเป็นราคาแม่
ใช่ครับ
อ๋อ7,000 ถึง 8,000 บาทอย่างเงี้ยเหรอ
7-8 พันบาท
โอ้
มันไม่นานนะครับพอควายอายุมันได้เดี๋ยวมันก็เป็นสัตว์มาไม่นานเป็นสัตว์
อืม
แล้วก็ทับแล้วก็รอผ่านไปอีกรอบ
ค่ะ
พอไม่เป็นก็
ค่ะ อ๋อก็คือคิดเป็นแม่จะมากี่แม่ก็คือ7-8
กลับ
พันต่อแม่
ครับ
อ๋อแต่กี่ครั้งก็ได้อย่างเงี้ยเหรอคะพี่
ทับไปเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ก็เขาก็ทับในทุ่งธรรมดาเหมือนปล่อยไปกับเขาเลย
อ๋อคือเราปล่อยไปกับเขาไปรวมกับ
ไปควายฝูงที่บ้านเลย
ควายที่บ้านควายที่คอกของพี่มิตรเลยโอ้แต่มั่นใจว่าเราจะมีการตรวจให้หมอมาตรวจก่อนว่า
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ติดชัวร์อะไรอย่างเงี้ยเราถึงให้นำกลับบ้านอย่างเงี้ยเหรอคะพี่
ก็ดูผ่านไปสองรอบ ถ้าไม่เป็นสัตว์แล้วก็ให้เขากลับ
อื
ถ้าเป็นสัตว์อีกอะไรอีกก็กลับมาทับได้อีก
ม อืมแล้วอย่างเงี้ยถ้ากลับไปแล้วยังไม่ติดอย่างเงี้ยเรากลับมาอย่างเงี้ยจะเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มไหมคะพี่มิตร
ไม่มีครับ
ฮะ
ไม่มีครับ ก็เห็นใจกันนะครับ ครับ
ก็คือเจ็ดแม่ละ7-8 พันนี่คือจะรอบแรกไม่ติดกลับมารอบสองก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเหรอคะ
ไม่มีครับ
ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม7-8 พัน
ไม่มีครับ
อ๋อคือ7-8 พันนี่คือจบจนติดใช่ไหมคะพี่
ครับ ครับเราก็อยากให้เขาได้ลูกนะ
โอ้โห ค่ะ
อยากให้ลูกไปเห็นไปดูกันอะไรกันอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วตอนนี้คือเริ่มมีมาบ้างหรือยังอะคะพี่มิตรที่แบบ
มีมาแล้วครับ
โอ
มีมาบ้างแล้วครับ
้ แล้วอย่างนี้ท่านใดสนใจนะคะติดต่อพี่มิตรเลยอยากได้แบบไผ่เป็นพ่อพันธุ์อย่างนี้ก็ติดต่อพี่มิตรได้เลยใช่ไหมคะพี่
ครับ ได้ครับได้ครับ
โหนี่เรามาดูจุดเด่นของไผ่นอกจากสรีระแล้วช่วงหน้าของเขาแล้วไปทาง แก้วฟ้า
ครับ
เพราะเขาเป็นลูกแก้วฟ้าเรามาดูนี่
ครับ
เรามาเต๋ออยากจับไข่เขาไหม
ไม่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 
ไม่ได้เต๋อบอกไม่กล้าจับแต่คุณแม่กับเต๋อเขาไม่ให้จับเลยใช่ไหมเหรอเจ้าของจับได้ไหมคะเนี่ย
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ก็จับได้แหละเขาดิ้นเฉยๆก็ไม่มีอะไรครับจับได้เขาก็ดิ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ บ้านท้ายจับได้ไหมเนี่ยพี่
ได้ครับได้ครับ
อันนี้เรานี่นะคะนอกจากดูลำตัวนี่เรามาดูโคนหางของเขาใหญ่มากนะคะช่วงหางของเขาใหญ่บั้นตูดของเขานี่ผิวเนียนมากเลยอะเนียนกว่าหน้าแม่อีกนะคะเนี่ย <laughs> แล้วลูกของเขานี่ลูกของเขานั่นอยู่ที่พี่เต๋อแล้วนะคะคือเขาส่งลูกออกมาเป็นเพศเมียด้วยชื่ออะไรคะพี่
ชื่ออะไรกัญญา
กัญญา
ครับ
อันนี้คือเป็นลูกของไผ่นะคะนี่นะคะใครสนใจไผ่แล้วก็อยากจะมาผสมจริงก็ติดต่อพี่มิตรได้เลยนะคะนี่ลูกของไผ่เป็นเพศเมียด้วยอันนี้กี่เดือนคะพี่มิตร
5 เดือนกว่า
5 เดือน
5 เดือน
ครับ
โอ้โหแสดงว่าหนูมองว่าทางด้านพันธุกรรมของเขานี่มาทางเผือกด้วยเนาะเพราะว่า ปู่ ต้องเป็นปู่เนาะต้องเป็นปู่ของกัญญา
ครับ
เพราะว่าเป็นเผือกแล้วแม่เผือกด้วยอะไรเงี้ยลูกออกมาเลยเป็นเผือกเท่ากับว่าอย่างนี้ทางด้านพันธุกรรมก็มีผลเหมือนกันนะคะพี่มิตรอย่างเงี้ย
ครับ โอ้มีผลครับมีผลครับ
โอ้โหเขาสูงมากเลย5 เดือนกว่าๆเองเหรอคะเนี่ย
<laughs> ครับ
โอ้โหตัวใหญ่มากเลยอ่ะแข้งขาไปทางพ่ออย่างที่พี่มิตรบอกเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
คือหน้าตาไปทางพ่อเลยอะค่ะ
พ่อเลยครับ
แล้วมองยังไงอะคะพี่มิตรว่ายังไงจะต้องมาทางไผ่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อ๋อแม่เขาแม่นี้เขาเป็นหลานแม่ใหญ่
โอ
เขาจะให้ลูกเหมือนพ่อประมาณ
้
80% ขึ้นทุกตัวประมาณนี้
สวยมากนิ่งมากเลยอ่ะเรามีเทคนิคยังไงในการเลี้ยงให้เขาเชื่องอย่างเงี้ยค่ะพี่มิตร
<laughs> ก็ปล่อยฝูงเชื่องเองครับ เขาเชื่องเอง
ธรรมชาติพี่เต๋ออุ้มกลับเลยพี่เต๋อมาจับไผ่บ้างสิ
ไม่เอา
<laughs> นี่ไผ่เต๋อไม่กล้าจับไผ่เลยแต่คุณแม่ชอบอันนี้เราสังเกตไผ่นะเขาบอกว่า หน้าอกควายนี่สามารถที่จะโตได้เขาต้องดูที่หน้าอกด้วยใช่ไหมคะพี่มิตร
ใช่ครับ
อันนี้คือเป็นความเชื่อของแต่ละท่านนะคะคือเทคนิคจากรุ่นเหมือนเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแนะนำมาอีกหนึ่งทีนะคะนี่ดูช่วงหน้าอกของเขาเขาบอกว่าเพศผู้เราต้องดูช่วงหน้าอกด้วยใช่ไหมคะพี่มิตร
ครับ
นี่นะคะ ดูเขานี่หน้าเขาของเขาดูช่วงนี้นะคะ หน้าตาไปทางแก้วฟ้าไหมพี่เต๋อ
ไปครับ
ไปนะคะนี่แล้วก็ดูแข้งขาดูเราจับช่วงนี้ได้ไหมคะพี่มิตรได้นะคะ
ได้ครับได้ ได้ไม่มี
แล้วเขาบอกว่านี่ดูแข้งขาของเขานะคะแล้วก็ดูหน้าอกนี่หน้าอกของเขาช่วงหน้าอกแล้วก็ช่วงไหล่ของเขานี่ไปทาง พ่อเขามากเลยนะคะนี่ช่วงไหล่ตรง
ครับ ไหล่หน้าใหญ่
ใช่ไหล่กว้างไหล่กว้างแข้งขาใหญ่มากเลย ชอบอ่ะ
แม่เก็บไข่เขาให้ดูหน่อย
เขา พี่มิตรยังไม่กล้าจับแล้วแม่จะกล้าจับแล้วเต๋อ
ยาว
ยาวใหญ่แล้วกล้ามเนื้อเป็นปั้นเลยอะค่ะปั้นมากเลยอะดูช่วงหน้าอกของเขานี่หน้าอกของเขา
ครับ ครับ ครับ
เขานิ่งกับหนูแล้ว
<laughs>
<laughs> เขานิ่งกับหนูแล้ว นี่ใหญ่ไหมพี่เต๋อ
ใหญ่
โคนหางก็ใหญ่ใหญ่ทางพ่อแล้วเขามีโอกาสที่เจริญเติบโตอีกใช่ไหมคะไผ่เพราะว่าช่วงนี้เขาอายุเขา4
ครับ
ปี
4 เดือน
4 ปี 4 เดือน
ครับ
โหเขาบอกว่าควายเพศผู้นี่เจริญเติบโตเต็มที่ประมาณกี่ปีอะคะพี่มิตร
ก็ประมาณ 7-8 ปี
7-8 ปียังโตนี่โหแล้วอย่างนี้เรามีโครงการที่จะรีดน้ำเชื้อไผ่เก็บไหมคะพี่
8 ปี อ๋อรีดครับ
รีดแล้วตอนนี้เราเริ่มรีดบ้างยังคะพี่
ครับ ยังไม่ได้รีดเลยแต่รีดแน่นอน
แต่รับผสมจริงขึ้นแล้ว
ครับ
ท่านใดสนใจนะคะอยากจะได้ไผ่เป็นพ่อพันธุ์อย่างเงี้ยก็สามารถติดต่อพี่มิตรได้เลย
ครับ
นี่เราเห็นไผ่แล้วแล้วก็เห็นลูกของไผ่แล้วนะคะว่าการส่งลูกออกมาค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์
ครับ
ดีมากๆเลยนะคะแล้วราคาไม่แพงด้วยใช่ไหมคะพี่มิตรเช้ามาเย็นกลับอย่างเงี้ยก็ประมาณ
ครับ
3-4,000 บาท
ครับ
แต่ถ้าค้างคืนจนติดอย่างเงี้ยก็ประมาณแม่ละ 7-8,000 บาท
ครับ
ถ้าไปแล้วไม่ติดก็สามารถกลับมาโดยไม่คิดราคา
ครับ
นี่นะคะคุณแม่สอบถามให้เรียบร้อยแล้วนะคะท่านใดสนใจก็อยาก เอาไผ่เป็นพ่อพันธุ์ก็ติดต่อพี่มิตรได้โดยตรงเลยนะคะ
นี่เป็นหลานแม่ใหญ่
เป็นหลานแม่ใหญ่
ครับ
แต่เขาไปทางโซนแม่ใหญ่เลยนะคะเนี่ยเขา
ครับครับครับตัวที่สี่ครับตัวเนี้ย
โอ้ตัวนี้คือตัวที่สี่คือน้องกัญญานะคะแม่คูณอันนี้คือกัญญากี่เดือนนะคะลูกของเขาเนี่ยค่ะ
5 เดือนกว่าครับ
นี่กัญญานะคะซึ่งเป็นเพศเมียเป็นลูกของไผ่นะคะนี่ลูกของไผ่นะคะนี่เราเห็นนะคะ
ครับ
DNA ชัดเจนมากหน้าตาของเขาออกไปทางพ่อเขา มากเลยนะคะเนี่ย
ครับ ลำตัวความสูง เหมือนพ่อเขาเลย